ครับผม สวัสดีครับครับผมวันนี้ก็ รถไถนะครับ มา ให้เบิ้งนะครับให้พี่น้องเบิ้งนะครับพอดีบริบริใส่งานนะครับ ก็ บ่ค่อยได้ใส่นะครับก็เลยว่า อยากเอาออกนะครับผม ครับผมมาเบิ้งเครื่อง ครับ เครื่องซุ่มนี่แห่งปกติครับรถใส่งานปกตินะครับ ใส่ได้อยู่แต่ว่าก็จะมีห้อยถลอกบ้างนะครับผมที่เราเห็นเห็นเนี่ยก็จะมี ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นิดนึง ครับผมคางเบาะ ครับ ดอกยางครับผมเอาเบิ่งขั้นต้นเลยดอกยางดอกยางนี่อยู่ประมาณเจ็ดสิบไปหาแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยังใส่ได้ปกติครับรถติดขี้โคลนที่ยังนะครับ ติดขี้ตมนะครับเพราะว่าลงหน้าอ่างหันนะครับ กะ รถใส่งานนะครับก็จะมีบ้างนะครับ ก็ถือว่าใครไม่เอาไปก็ใส่ได้เลยนะครับ ส่วนของโลดเบิ่งทางข้างหลังนะครับบันไทยหลังซุ่มปกติตัวนี้ผม ซุ่ม แขนซุ่มยังกับปกติดีนะครับผมสติกเกอร์ยังอยู่นะครับ กะซุ่มข้างหลังก็รับประกันได้เลยว่ากิบนะครับผมก็คือบ่มียศบ่มีหยังนะครับ รถกะสกปรกบ้างนะครับเปื้อนบ้างนิดหน่อย พอรถเห็ดเบียกลงขีดตมลงโคลนอ่ะเบิ่งครับ เบิ่งทางนี้อ่า ครับผม สติกเกอร์ยังอยู่ปกตินะครับ แล้วก็เบิ่งโรตารี่นะครับ โรตารี่นี่เฮาก็หายไปเลยนะครับเพราะอุปกรณ์หายไปเลยสามชิ้นนะครับฝานดันหนาฝานพ่วนฝานพ่วนนี่หกนะครับเดี๋ยวจะพายเบิ่งฝานพ่วนแล้วก็ โรตารี่โรตารี่นี่ถือว่ายังใหม่นะครับผมเพราะว่าเฮา ยังหนาๆอยู่นะครับก็ถือว่าหนานะครับใส่ดีอีกหลายปีครับ บ่ได้เปลี่ยนเลยล่ะ โรตารี่ แล้วก็จะมีตำหนิหม่องนึงก็คือ ไฟ ไฟหลังนะครับหลุดนะครับตอนนี้ซื้อใส่บกี่ร้อยนะครับไฟหลังหลุดป้ายทะเบียนยังไม่ใหม่ครับบ่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าป้ายทะเบียนบ่ค่อยเลียนผ่านทางหลวงเอาไว้อยู่เฮือนนะครับ ครับผมก็ ด้านข้างครับผมข้างทางนี้นะครับก็จะมีอีกอันหนึ่งก็คือทอทอแต่งครับทอแต่งตัวนี้เปลี่ยนใหม่นะครับ ทอแต่ง นะครับเครื่องข้างนี้ก็ ยังถือว่ากริบนะครับผมก็ยังถือว่า บ่มีหยังนะครับปกติเครื่องบ่เคย ตั้งแต่มาอยู่น้ำก็บ่เคยเห็นหยังเกี่ยวกับเครื่องนะครับพอซื้อมาผู้เฒ่าใส่ซื้อมาแต่พอใส่เพื่อนว่าเราบ่ค่อยได้ใส่นะครับผม ไถหน้าเจ้าของ รถมีมีมีสองคันนะครับก็เลยเอาคันนี้ออกนะครับ ฟานด้านหน้าฟานด้านหน้าก็ถือว่าก็ยังใส่ได้อยู่ครับยังใหม่ๆอยู่เพราะว่าเบิ่งสังเกตเบิ่งว่าห้อยนี่ยังเหลือเหลืองๆนะครับสีเก่าเพิ่น นะครับสีนี่ก็ยังยังนะครับ มากับตัวรถครับ เดี๋ยวมาเบิ่ง เลื่อนใหม่แล้วกัน ว่าใส่มาเท่าไหร่ พัน พันหกร้อยนะครับ พันหก พันหกร้อยเก้าสิบห้านะครับ นี่ครับปกติดีนะครับ ข้างหลังข้างหลังมีการถลอกบ่อ่ะเบิ่งครับ ครับปกติครับผมว่ามีอย่างนะมีแผลเดียวที่ผมแจ้งไปนะคือตรงนี้ครับนิดนึงครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็ยังอยู่ดีปกติครับ เครื่อง ช่วงล่าง ช่วงล่างกะบริเขาคลิปนี้บ่มีหยังครับปกติคลิปนะครับ มีแต่แท่นอยู่ลุมเนี่ยแขนพอมันถือดินถือแนวพอดันถึงยังดูปกติครับของรถไถก็ต้องมีบางอยู่แล้วนะครับ อ่ามาเบิ่งเครื่อง เครื่องนี่ก็จะบ่ค่อยทำความสะอาดนะครับเพราะว่าผู้เฒ่าบ่ฮู้เรื่องหยังดอก ครับผม ครับผมปกติครับแห้งๆครับ บอกเลยที่เปียกเนี่ยมันตากฝนครับถือฝนมันเลยเปียกครับ ว่ามันเยื่อมจากอีหยัง อ่า โอเค ครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูฟานหลังครับผม อ่าโอเคครับมาเบิ่งฟานหลังนะครับฟานหลังฟานพรวนตาช้าง ดี เอช สองสองหก อี Heavy Part นะครับผมกับบุหูดอกมันตาสางหรือตายังยี่ห้อได้ดีแต่ว่าตัวที่ใส่นี่เป็นตาสาง ฟาน ฟานหลัง ฟานหลังนี่ก็ถือว่าหนานะครับใส่ ใส่ได้ถือว่าใส่ได้ดีนะครับผมยังยังหนาหนาถือว่าหนาแห้งครับผมเพราะว่าซุ่มสีซุ่มอย่างนี้ยังอยู่คือเก่าครับ ตามปกติที่รถไถอีกขั้นหนึ่งที่ผมใส่อยู่แล้วมันจะ แทบจะสีเก่าบ่ยั่งนะครับข้างหลังคือกันแทบจะบ่ยั่งนะครับ ก็ถือว่าตัวนี้ก็ยังโอเคนะครับเพราะตัวที่ผมใส่อยู่เป็น สามสิบหกแรงตัวนี้เป็นสี่สิบแรงครับผม เพราะว่ามัน ก็ต้องเอาออกครับผมเพราะว่าตามเศรษฐกิจ นะครับ <laughs> จำหน่ายเอาแบ่งปันกันครับผมใครสนใจนะครับฝากนะครับ ฝากพี่น้องเขาเนี่ยนะครับรถอยู่อำเภอเยืนนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ก็สนใจก็จะติดต่อมานะครับผ่าน เบ้าหน่อยก็ได้นะครับผมผ่านผีเพื่อนนะครับผมติดต่อโดยตรงน้ำผีเพื่อนเลยครับผม โอเคครับขอบคุณมากมากครับ